เนื้อเนื้อเน้นๆกับวิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับเก้าคู่มาว่ากันทีละคู่นะครับ คู่แรกเอเวอร์ตันกับลีดเรทมาเสมอกันบอลวันจันทร์นะแน่นอนว่าคู่นี้เป็นคู่ที่มีเม็ดเงินเทกระจายเลยครับแต่อาจจะกระจายไปสองฝั่งนะยังไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทีมระดับ big name ด้วยกันทั้งคู่ในเรื่องนอกสนามเนี่ยดูแล้วคู่นี้ไม่น่ามีอะไรมากมายวัดกันในสนามล้วนๆเลยฤดูกาลนี้จุดที่มันดูเป็นจุด ตำหนิของลีดได้เป็นเป็นเป็นจุดที่ต้องติกันว่างั้นเหอะก็คือการชนะนอกบ้านแค่นัดเดียวจากสิบเอ็ดเกมที่ออกไปเยือนคู่แข่ง ต่อให้เล่นดีเล่นไม่ดีสุดท้ายพวกเขาเพิ่งชนะได้แค่นัดเดียวครับตรงนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ตกเลยครึ่งซีซั่นมาแล้วยากนะครับที่จะบุกมาชนะเอเวอร์ตันถึงถิ่นกูดิสันพาร์คซึ่งเป็นป้อมปราการของพวกเขาเพราะฉะนั้นกับเรทเสมอยังน่าเชียร์ไปที่เอเวอร์ตันเจ้าบ้านนะครับ ส่วนโอเตลุนกาลติเหนือกว่าซิกเซเรดาโมเรชุกอยู่ที่หนึ่งชั้นก็คู่นี้เป็นบอลโรมาเนียลิก้าวันเดินทางผ่านครึ่งซีซั่นมาแล้วเห็นทิศทางชัดเจนว่าโอเตลุนเนี่ยโอ้โหฟอร์มเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนสวนทางกับทีมเยือนซิกเซเรดาที่สอแววจะต้องกลับไปสู่ลีกที่พวกเขาคุ้นเคยก็คือลีกล่างหากยังฟอร์มแบบนี้อยู่ การเสียประตูสามลูกอย่างน้อยจากห้านัดที่ผ่านมาในการออกไปเยือนของซิเซเรดาเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าพวกเขาปรับตัวเข้ากับลีกสูงสุดไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะการไปเยือนพวกทีมที่อยู่เกรดกลางตารางขึ้นไป การเสียสามลูกห้าลูกสี่ลูกปกติ เป็นเรื่องปกติในช่วง สี่ห้า นัดที่ผ่านมามองว่าวันนี้รอดยากมีจุดเดียวที่ซิกเซเรดาจะพลิกได้ก็คือเรื่อง head to head พวกเขามีแผนอยู่ในมือว่าจะสู้แบบไหนแล้วมันจะสูสีแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นตอนนี้เนี่ยยากครับที่จะต้านทานได้กับเรทหนึ่งชั้นสมน้ำสมเนื้อแล้วให้เชียร์เจ้าบ้านนะครับ ยูฟสปอร์กับเบซิกตัสครับคู่นี้เดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านเป็นตัวเน้นนะครับสถิติที่น่าสนใจก็คือยูฟสปอร์เนี่ยตอนนี้ไม่เก่งเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วจบอันดับหกตอนนี้กลายเป็นรองบ๊วยซะงั้น จุดแข็งของฤดูกาลที่แล้วคือหนึ่งเลยกุนซืออย่างอาดาตูรานผู้ที่พายูฟสปอร์ขึ้นมาสู่ลีกสูงสุด ลาออกไปแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนโค้ชมาสองคนแล้วปรากฏว่าสารวันเตี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับไม่สามารถจะประคองทีมชุดนี้ได้เลยเกมรุกหายไปครับเกมรุกขี้เหร่สุดในลีกตอนนี้เลยส่วนเบซิกตัสนี่ไม่แพ้ใครมาเก้านัดตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่เรท หนึ่งจุดสองห้า ต้องดูครับว่าเบซิกตัสจะทำได้หรือไม่เพราะอย่างล่าสุดนี่ก็เรทนี้แต่ไม่ผ่านเดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านครับสำหรับคู่นี้ เอดีเซอูต้าเจอกับคาตูราเลโอเนซาบอลลีกรองสเปนนะครับเจ้าบ้านเหนือกว่าหมดเลยแล้วก็เรทก็สมน้ำสมเนื้อไปในทิศทางนั้นนะครับ ศูนย์จุดห้า ค่อนข้างเหมาะสมแล้วและมองว่าเป็นของดีเลยนะครับให้เชียร์เซอูต้าที่สามารถชนะทางฝั่งของเลโอเนซ่าได้ในช่วงสามจากสี่หนหลังสุดนะครับด้วย head to head ด้วยฟอร์มการเล่นด้วยสถานการณ์และเป็นเจ้าบ้านเทมาเจ้าถิ่นหมดครับให้เชียร์เจ้าบ้านนะฮะเวโรนากับอูดิเนเซ่ครับเรทมาเสมอกันคู่นี้เวโรนาเหนือกว่าแค่ head to head เพราะว่าไม่แพ้อูดิเลย หกเจ็ด เกมที่ผ่านมานี่คือสู้ได้ตลอด แต่ฟอร์มตอนนี้เนี่ยมันไปไม่ไหวจริงๆเตะมาจะเหลืออีกนิดเดียวก็จะจบฤดูกาลกันอยู่แล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้วเพิ่งชนะแค่สองนัดนะฮะคือเป็นการบ่งบอกเลยว่ารุกรับไม่สัมพันธ์กันนะครับ รุกยิงได้รับก็จะเสีย รับได้รุกก็ไม่มา มันก็เลยทำให้เป็นบอลชนะใครลำบาก นี่คือเจ้าบ้าน แล้ววันนี้เจออูดิเนเซ่บอลที่เอาแน่นอนไม่ได้ แต่มีมาตรฐานที่ดีกว่า ก็เลยมองว่ากับเรทเสมออยู่อูดิได้เลยครับ ส่วนเลอมองเจอดันแกกในลีกรองอ่าลีกรองของฝรั่งเศสลีกเดอร์ปีนี้ดันแกกเป็นทีมทำเงินเงียบๆนะครับ มาสบายๆตามเชียร์มาเรื่อยๆนะครับ เฮแล้วเฮอีกเฮไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นตัวที่เจ้ามือยังประเมินต่ำอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะเกมนี้ก็ยังถูกประเมินต่ำแค่เสมอเท่านั้น แน่นอนว่าเลอมองเองก็เป็นบอลที่ค่อนข้างแกร่งในระดับหนึ่งเลยแต่การจากที่จากที่พวกเขาเนี่ยเสมอมาสามนัดติดเนี่ยไม่น่าเชียร์แล้วล่ะครับ ฟอร์มส่อแววว่าจะแย่ลงไปเรื่อยๆ ส่วนทางกับทีมเยือนนะครับที่ชนะมาสี่จากห้านัดก็เลยมองไปที่ทีมเยือนนะครับ ดันแกกน่าเชียร์ครับนอริชกับโคเวนทรีเดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านครับตัวเน้นเบอร์หนึ่งเลยโคเวนทรีวางจอยไปแล้วจริงหรือไม่ไม่เอาแล้วนะฮะช่วงนี้ หลายๆคนเจอฟอร์มของโคเวนทรีปวดหัวเลยนะช่วงหลังเนี่ยเอาง่ายๆครับอย่างในช่วงสามนัดหลังสุดเนี่ยนอริชยิงคู่แข่งกระจายเลยนะยิงไปสิบกว่าประตูเลยนะครับส่วนทางกับโคเวนทรีที่ยิงกระจุ่มกระจิ๋มมาก เดี๋ยวมาว่ากันครับคู่นี้ตัวเน้นเบอร์หนึ่ง กิโรนาเจอเกตาเฟ่ เรทมาให้เจ้าบ้านบังคับชนะครึ่งชั้นมองว่าทำได้นะเพราะว่าปีนี้เกตาเฟ่บอลพาเจ๊งที่สำคัญคือเกมรุกไม่ดีนะครับมีแค่เกมรับเท่านั้นและการมาเยือนคิโรนาที่เจ้าถิ่นกำลังมั่นใจแบบนี้ครับให้ใส่เจ้าถิ่นได้เลยครับ ส่วนปอโต้เหนือกว่ากิลวิเซนเต้ หนึ่งจุดสองห้า กิลวิเซนเต้เป็นบอลทำเงินที่ดีพอสมควรเลยนะครับก็คือหากวัดกันสองทีมนี้พอๆกัน ใกล้เคียงกันพานักลงทุนเฮใกล้ๆกันแต่ว่า ลงไปในรายละเอียดเนี่ยกิลวิเซนเต้เนี่ยจะดีในช่วงสิบนัดแรกเท่านั้นนะครับที่พาเฮถึงเก้าเกมและเกมที่เจ๊งคือเกมเจอปอโต้และแพ้คาบ้านไป ศูนย์สอง ที่เหลือเฮหมดเลยชนะเรทหมดเลยกระทั่งเจ้ามือปรับแล้วครับฟอร์มดีขนาดนั้นสิบเกมพาเฮเก้าครับปรับเริ่มแพงขึ้นเริ่มไปต่อคู่แข่งบ้างก็พังเลยครับหลังจากนั้นต่อใครไม่ได้บอลเสียประตูทุกนัดแบบนี้เพราะฉะนั้นนัดนี้ครับมองว่าไม่น่ารอดนะสำหรับทีมเยือนนะอยู่ที่ว่าจะแพ้กี่ประตูให้เชียร์ปอโต้ครับนี่คือทั้งหมดครับเนื้อเนื้อเน้นๆที่นี่นะครับฝากกดติดตามช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ